คันบ่มากินพร้อมบ่าวนัด คันมาเบิ่งบ่าวนัด บอกเลยน้ำลายแตกพี่น้อง บ่แตกจั่งใด ซีฟู้ดโจ๊ะๆ พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้บ่าวนัดพาพี่พาน้องมากินปลาหมึกตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ปลาหมึกยักษ์พี่น้อง คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนัดนำแหน่เด้อครับผม เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ กดกระดิ่งนำนะครับ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ เอ้า บ่หยังหลายใหญ่ห่างพี่น้อง กับบรรยากาศงามๆ มากินกับบ่าวนัดเลยพี่น้อง มา บ่าวนัดแบบ โอ้ น้ำลายแตกเลยพี่น้อง อยู่ใกล้หนทาง อยู่ใกล้ถนนพี่น้อง ก็เลยมีเสียง เสียงบ่แม่นจักหน่อยแหละ เสียงหลายโลดแหละพี่น้อง บ่าวนัดสิพาคุยเลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆ เลยครับเนี่ย พี่น้อง พี่น้อง โจๆ เลยพี่น้อง เขาเอิ้นหยังก่อพี่น้อง กุนเชียง หมูยอ มันกุนเชียง พี่น้อง จักเป็นขี้หยังพี่น้อง สุดยอด ไผบ่ทันกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลง เปิดเบิ่งบ่าวนัดเลยพี่น้อง คันบ่มากินพร้อมบ่าวนัดคันมาเบิ่งบ่าวนัด บอกเลยน้ำลายแตกพี่น้อง บ่แตกจังได๋ซีฟู้ดโจ๊ะๆพี่น้อง ยั่วๆ ฝูงบินต่ำ หอมพี่น้องหอม เสียงกรุบๆนะพี่น้องเนาะ บ่าวนัดโซ่เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง หัว ว่าแม่นข้าวบ่ทันเบิด ยังตัวพี่น้อง โอ้ย น้ำลายแตก ขี้มูกแตกเลยพี่น้อง จุ่มบ่ได้ บ่แซ่บ คำสุดท้ายพี่น้อง สุดยอด โอ้ กินบ่เบิดซอยพี่น้อง อิ่มก่อนพี่น้อง โอ้ กำลังแซ่บ โอ้ จุบได้ สุดยอดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ่าวนัดสิพาไปกินน้ำพี่น้อง เผ็ดหลายพี่น้อง จิ้มซีฟู้ด <coughs> เผ็ดแฮง คันไผมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนัดนำด้วยนะครับ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิป น้ำลายแตกเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย เดี๋ยวจั่งเว้า เดี๋ยวจั่งเว้า <laughs> เอ้า คันไผมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนัดมีแล้วครับเด้อ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิป กดกระดิ่งนำ เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกะอิ่ม พาพี่น้องมาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา งามอีหลีพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บคู่ยามโลด เพราะว่าเฮาอยู่นำท่งไฮ่ท่งนานะพี่น้อง กับปลาหมึกตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกยักษ์กินบ่เบิดพี่น้อง หนวดเดียวก็อิ่มเลย อ่ะ บ่หยังหลาย ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ